สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีบ่สุขุสุคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีตอนค่ำ
นั่งได้ไป
สาวร้อยทางกามาแต่บ้านเจ้พอลล่าพี่น้องจ้า มากับได้ของฝากมาให้คุณยายผมได้ไหม นี่ ห่อหมกหมกหนู
มกหนูสบายดี
หมกหนูผูก ดีอีเมลชายไปหาอีเมลนะแม่
อืม
คุณยายนั่งถ่ากินข้าวจะค่ำ
สบายดี พี่น้อง กินข้าวเอง
ปลาม่วงสุกทา
อันนี้มาหมกหนูผูก คุณยายถ่ากินข้าวจะค่ำสลอยกำลังสิตำตำซั่วตำมั่ว
เรื่องแม่เวลาจะไปนั่งใส่ติดไปนั่ง
นี่ เอามาใกล้ๆแม่ แม่สลอยจับกล้องให้ สลอยตำเครื่องแล้วเลย เห็นข้าวปุ้นย่อลูกชิ้นแล้วก็หัวหอย กับผักแล้วก็เส้นกรณี คิดอยากเผ็ดๆสลอยลวกไว้นะ
ลายบุรุษนะ
ลวกก็ค่ำ ลมเนาะค่ำมาเป็นแม่
แม่น
ลมนี่หนาแตกหนาแตก
มื้อนี้ บ่ได้ออกนะออกตั้งแต่เช้าไปส่งชิ้นหมูแล้วสลอยก็เข้ามา พานาเช้าไปในเมืองไปธุระ แล้วก็บ่ได้ออกเลย <laughs> มือพี่น้องจ้ะอยู่บ้านเขาเจ้าอัน มาส่ง ท่อ ซิมก่อน อืม แซ่บ สมหวานนัว
หอม
อืม
ตำมั่ว
ตำ
ตำชั่ว
ตำมั่ว
เนี่ย
แต่อยู่อัน
คือเป็นใช้ใช่จ้ะ
บ้านสลอยเอิ้นตำซั่วเด้นี่
แม่
ฮะ
แต่ทางนั้นสิเอิ้นตำมั่ว
มาเชิงดอกไฟนะ
ได้บักขามไว้เอาไปใส่
นี่ แล้วแล้วปะ
ตำมั่วว่ะ มั่วใส่แนวขามมาใส่
จานได้นะสาว
นี่เป็นมาเชิงดอกไฟเมาหลาย
นึ่งปลาคุณเดย์
ตั้งหันแล้ว
กินข้าวแรง
เปลี่ยนทิศเปลี่ยนวิว
มกหนู นี่กับมะม่วงคุณยาย
เอา ใส่กันนะเป็นยังใส่ถ้วยบ่
เจ้าชิใส่ยัง
มึงใส่จานบ่ใส่หมกหนูนะ
บอใส่จ้ะ
อันนี้ก็คือช่วยบ่ได้ใส่ถุง
นี่
ปลานะให้มันกินน้ำเจ้า
อ่ะกินข้าวไหม จะมีอย่างหนึ่งป่า
เติมหอยแห่ เพาะกิน
กอง
สบายดีครอบจ้ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
สบายดีพี่น้อง ข้าวแรง
มากิน
เด้อ
มาเลย
ข้าวแรงเด้อ
มกหนู
ข้าวแรงกับบักม่วง
แซ่บแซ่บ
เอาออกแต่อันนั้นบ่ได้ออก
ใช้เดี่ยวแล้ว
นี่แค่เดียว
เลยบ่
ใช่ใช่
บ่ไว้จำอื่นบ่
อืม
นี่มกหนูผูกใส่ปีแสบนะ
บ่ได้กิน กินแต่ข้าวยังน้อยๆ
คือบ่เอาออกแต่อันนั้นมันเลย
น้อยยังคอยมือไปดอดมาหายปล
อันนี้สิหนึ่งป่านะสาว
เอาบ่ได้กินเนาะ
ามา หายกูหมูกลัวหมูอีก
ตัวเองกว่าห้อย
อันนู้นนะแม่
หัวห้อย
ตายแล้ว
โตห้าวพี่
สี่เลยสี่ละ
อืมบ่ได้กิน
เอามาสามมกให้เบาเอื้อมกหนึ่ง
สามคู่ที่คู่ตัวเดียว
แม่เอาตกซะ
เอาแมงยังแมงไหม
ยินแต่อีร้อยต่ำเกี่ยวโป๊กโป๊กอะ
ไข่หมู
ข่อยนี่แหละหมก
ไปเลยเฮ็ดเองว่ะ
เมื่อพูดยังเป็นแม่ครัวอีก
ฝ่ายฝ่ายพูดเลยเฮ็ดเองเลย
อืม
เฮ็ดเอง ตามกับอันหลานสาวแล้ว อืม อยากกินตำเผ็ด
เฮ็ดแล้วก็แสบท้อง
แมงขนุนไม่ทราบหรือบดบอก
อืมมันกินมันเที่ยงค่ะ
ๆเบิด
อืม
กินยังเล่น
ปัดตัว
ขอโทษ
กินยังบ่ ไป
กินข้าวอยู่บ้านเบิดมื้อมันบอก
ปลาสวาย
ติดมา
จักว่าเขาว่าป่ายังไม่ไปว่า
ปลาหยาง ปลาลิง
จักไปยังไม่ได้
เคยกินอยู่นะสาว
นั่นแหละ
หมกหนูใส่ปี
อืม
ปลาเพิ่มปลาข้างหมา
แบบรู้มั้ย
แบบมัน
หนูผูกตัวซ้ำเนี่ยพี่น้องจ้า ทำแค่
บ่
มันมัน แซ่บนะมกใส่ปีก็บ่เคยกินนะ อ๋อแมงขนูนอยากนำ
กลัว กลัวแค่
อืมสองไทย
อัมมาลานางบอกว่า เรื่องกินนะต้องยกให้ซองสาวน้อยว่าซั่น อืมไม่เคยเห็นดอก
ไปให้บนคูณพุ
สินอนอยู่กูบ่นอนนะถูกอ่ะ
เจ้าพลาดให้นอนยังไปหาหน่อไม้มื้ออื่นเช้าเขาบ่ได้ถือหยังไป
เนาะก็เอากระสอบของเขา
นี่ก็ตรงนั้นเขาเนาะหนาไปนอนไปนอนใหม่เนาะ
ไปซื้อเครื่องไปเปลี่ยน
อ่ะไปชุดเก่าแล้ว
ต้องไปนะ จะมือต้องไป
ลืมคิดพอ
มือหนาก่อนไปนอน
เพราะว่าบ้านเจ้พลานั่น
อีวันมันแห้ง
ก็ไปลายแล้ว
หน่อไม้หลาย ก็หน่อไม้เขาก็ติดๆ
ภายในป่า
ส่วนอันสวรรค์ไปมื้อน่ะ
กลับมาไปนอนพุ่น นี่ก็หาเนาะ
แต่ยามมื้อเช้าเลยกูไปยามแมลงค่ำๆไปแล้วก็
ยังบ่เมื่อยเนาะ
มื้ออื่นไปหา
เป่าน้ำอย่างน้ำ
เขาเป่าน้ำบ่
เป่าน้ำมันงาม
เขาจอดอยู่แล้ว
เออ
เขาจอด
อืมยากทั้งจอด
กินหวานจอดต้มหวานจอดเนาะมีบ่หวาน
อย่ามันผิดนั่นขอว่ามันหักอยู่บ่ได้ดอก เนาะแม่
อืม โอ้ยขนาดแล้วที่หายเหาะ
แตก แตกแทงเจ็บเอาค่ะมันแตกค่ะ
อยู่บ่ได้
เนาะ
อืม
แล้วก็ย่างแต่มื้ออื่นก็พอย่างสามคืน
เฮ็ดอะไรก็เข้ามันได้อะไรนะมันเมา
มันก็อยู่ได้มันก็เจ็บอดเอา
คนรับ
บ่
มันรับใน
ใน บ่ได้เมา
รับในแม่
ยังวะ
ยังจะงับนั้น
ทางแววนะหวายนี่
ทางแวบเป็นนะบ่า
มาพี่
จักแหละแบบ
มาสิฮอดแล้ว
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งเจ้พอลร่าเพิ่นบ่เคยปาหมวกกันน็อก แบบว่ามันอยากรับไหมเขาก็เคยเป็นขับรถไปมันก็รับเองมัน
บ่ฮู้สึกนะ อืม
เขาเป็นหลายเทื่อแล้ว
มันคนคอยคนเมื่อย คนหิวนอน
โค้งเขาใช่กัน
ของเพิ่น
กำลัง
ขาปี
ปลูกออกแต่สวนมันเนาะปลูกมันเบิดมื้อเพิ่นมาเด้
บ่แข็งแรง อืม
ปีนี้เพิ่นเพิ่นแฮ่งปลูกมันหลายกว่าเก่านะ
บัดนอนบ่เต็มที่ประเทศงานตลอด
กลายไปแต่สวนมันเพิ่น คนเพิ่นแฮ่งกระจ้อยค่ะนี่
โอ้ยเหมาะนี่มันตื้นนี่มันตื้น
คืนพนอนเดึก
ธรรมดากินขึ้นสวรรค์ธรรมดา
กลางเว้นผัดนั่น
ธรรมดาเจ้าแล้วขึ้นสวรรค์
แล้วขึ้นไปแล้ว ไปสอนใบขับขี่
อืม
มาเช้านะเราขึ้นมาเช้า เราขี่รถจักรขึ้นผู้เดียว
ชอบผู้เดียว
เผ็ดบ่
กำลังจะสู้นี่
บ่บ่เผ็ดบ่แซ่บ อื้อแซ่บได้หมกหนู
เขาก็เน้นประเดี๋ยวขนาดเนาะ
คุณยายบอกว่า จงไปจำมืออื่นอีกหมกหนึ่งเจ็บพละแซ่บแห้ง
เงื่อนยังอยู่ ม่วงไว้ เจ้าอยู่หน้าก็ไปเอาของเบิด
หน้า
มันชื่อหาหมาละ
เจ็บเขาเนี่ยมักม่วงให้กินหน่อย
ลอยเมืองคำบ่
เออกูนะตั้งแต่แม่ไปปักช่อง
อืมแม่
น่าจะ
คือเจียง
จริง
จับออกอ่ะ
อืมตัวใหญ่เลย
ดังกึ่ง นางเขาหอมนอนหาอยู่นอกบอก
อืม
ถ้ามันนอนสาวก็ขึ้นไปแล้ว
นอก นั่นแหละ กินยาก
เด้ไม่ถูก ตำมั่ว อยู่ในเมืองบ้านสะเลอเอิ้นตำซั่ว
จักมันป่าอีมันซีมันแสบอีบ่
ตำมั่วตำซั่วตำแตง
ป่าจักมันจะมันมันจากบ่อยจ้ะ
บอก เออมัน
ปลานางบอก
อืม
น้องกำลังจะเป็น
หนึ่งป่า ตอนน้ำมักใช้เครื่องหลายๆมันบอกเขา
อ๋อจัง จังบ่เข้า
โอ้โห
เครื่องใช้หอมผสม
ตะกี้ว่าสิอดข้าวแรงเลย เห็นหมกหนูอดบ่ได้ บ้านเฮาบ่มีแล้วหนูผูกเนาะ
อืม
กินแต่ยังน้อยกินหมูน้อยเมื่อไหร่
มีแต่บ่อนมีเด้อแถวนี้มันจะมีเขา
เชิญท่าอยู่มือนี่จะนำมากินอีก
มันบ่มีดงละบ้านเฮา
เขาเลยอยู่คลองเถอะ
อืม ป่าหก
มันโด่งมันไม่โด่ง
น้องมุกอยู่นั้น แต่ละปลูกระดาษได้เนาะ กลางเว้นก็ไปใช้กับไว้กระเถิบ
แซ่บเด้อตำซั่วนี่
กระท่อมกัน
บ่ได้กินแต่โดนแล้ว
หนูผูกนะ
มันมันครับนะฮะมันกินปุ๋ย
มันกินถั่วดาวนี่แหละมันมัน
มันปุ๋ยกินเท่าไหร่เราไม่อยาก
ตำใส่หน่อไม้
คำหนูหนูธรรมดานะไก่เขา หนูบ่แซ่บคือหนูบ้านเฮา
อืมบ่ได้แซ่บแท้
ตะกี้
<coughs> หลายแหละ หมองเขาอยู่
มักกินเผ็ด
มันจะยาก บ่อึด
ห้อง ตื่นนอนแต่ ก้อนเฮา แล่นน้ำลังคาบ่เขาครับ
จะไม่สิเหยียบหัว
อืม
อ๋อ
บ่ได้ย่างฝูงหยังมันมากิน
ไม่กิน
เรื่องที่อยู่
อืม
อืมแดง มักลอยให้ซื้อไม้อยู่
เอาคือให้ถือไม้ดอกให้เพียงอยู่
ส้มอยู่
อืม
เรื่อง
บ่
แซ่บ
ที่
เห็นอิหยังพอดีพางเลยครับ
อืมจุดจี้อ่ะ
พอดีพางคอก
กินข้าวแรง โอ้เผ็ดบาดดิ
อืมครับกว่า
มักเผ็ดๆน่ะสมใจ
แซ่บอยู่ครับ
บ่เผ็ดบ่แซ่บได้ตำ
ผักขั่ว มันมาจะหยอดมาครับ
เผ็ดพี่น้องจ้ะ
ขั่วเห็นเนื้อปลาเก่งก็ โน่น
หมูนี่
อืม มันไปว่ามันได้ไปจอดดับมาแล้วนี่
อยากกินก้อยกระป๋อมเลยเนาะ
ปั่นกันเท่าไรผู้ เป็นราคาหนึ่ง มันเอามามาขั่ว
ไปใส่ละ
เผ็ด
อยู่ถึงเพชรหอย
ทำกันแล้วกับตามมังหุงเว้นกันไปกว่า
อืม มันมาละหลาย
หอยจะไปใช่อีก
กินมื้อนาหวานหวานอันนี้มันผสมชมเนาะ
ใช่มันบ่เบิดติ
แล้วมันชุกคักๆมันสิสิ
อ้าวจะส้ม
โต๊ะ
หวานแม่
ตามมาช่วยนะคะ
เดี๋ยวเสียดข้าวเหนียวม่วงให้กิน มื้อหน้า
เลิกเลยแล้ว
แต่บ้านสลอยไปหาบ้านเจพลาประมาณ
สิบลักคน
กาย
อืม
บ่
ประมาณสิบห้ากิโล
แม่
อืม
หรือว่าสิบห้าลักบ้าน
แม่นเนาะ
เลยใกล้แล้ว
สลอยเอิ้นสิบห้าลักไกลเติบได้
อืมก็อืม
เพื่อสิฮอดบ้านเราโหดเนาะ
ทางมันผัด
อืม
ทางแดกแล้วมันก็มีครัวแน่นะ มันเป็นทางสายคลองเนาะมันก็มีแต่ครัว
เพื่อสิฮอดที่ เพื่อสิฮอดบ้านดง ออกจากบ้านดงกับขี้หูด
ออกจากบ้านคือหูคือจังแม่น
อืม
พูดมันไปเยินอยู่ขี้หูดแม่
อืม
ครึ่งชั่วโมง
อืม
แต่ว่าฮอดบ้านเฮือนหินมันก็เป็นทางยางเด้
คือคือไป
ทางยางขึ้นไป เพราะว่าบ้านเจพลาเขาเจ้าก็เทคอนกรีตได้แม่
อืมเธอก็
เผ็ดเนาะ
ไปสะดวกเด้อเขา
ปีละเนี่ยปีละหน่อย
บ่มีคือสิบ่ได้มาเบิดมื้อมื้อนี้
มาแล้วมันนี่
มาบ่
อืมเดี๋ยวไป แล่นน้ำก้นเขาอืม
มาตอนค่ำบ่
ใครวันไปถอนเด้
อืม
<laughs> บ่ได้พ้อกันเลย
อ้าว
กลับไปมันก้นเขา
พอเท่าร้อยก็ไปได้ออกหน้า
ไปคิดเงินเขามาก่อน
ออกไปส่งสินหมูแต่เช้าพุ่น
ที่แม่มาครับ
เพิ่นค่าธุระนะเพราะว่าเขาเจ้านะ
เขาไปซ่อนแล้วเขามันก็กลับเลยคือบ่เห็นมา
มื้ออื่นนี่เขาก็ ปลูกโชคอยู่แล้วนี่ปลูกแล้ววันก็หัก
มื้ออื่นบ่มื้อนี้มื้ออื่นบ่มันจะหัก
อือ วันหัก
มื้ออื่น
มาวันก็หัก เขาจะมา
ปาดหมกหนูบดเกี่ยงแซ่บแห้ง
ยายก็ว่าแซ่บ
แซ่บ โอ้ย
สดกินกว่าน้ำ มันนัว
อ่า
มันเผ็ดเนาะ
เขาบอกให้กับสดแล้ว
พี่น้องจ้ามื้อนี้สลอยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ มื้อนี้ก็
สดเอา
แซ่บอะหมกหนูบ่ได้กินแต่โดนๆละหมกหนูพุพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายด
สบาย
สบายด
ี
ดี
ี